ครับ จากการลงเกี่ยวข้าววันนี้ของ คนสู้เพจคนสู้ชีวิตนะครับ พื้นที่นาโคก ประมาณ ยี่สิบ ไร่ อ่ารถ ทีมงานปานเจริญการช่าง สองคันนะครับ เริ่มแรกบอกว่าจะมีสี่คัน เกี่ยวเดินทำหน้าทางเดินลดลง แทบไม่ทันนะครับ โชคดีที่มาสองคัน น่าจะประมาณไม่เกินสองชั่วโมงครับ เสร็จ เกี่ยวไวมาก มั่นใจครับทีมงานนี้เสร็จไว ผลผลิตพอได้น้ำมาทีหลังก็ทำใจนะครับ ชาวนา ทำนาไม่มีรวยครับ มีแต่พอกินพอใช้ อ่าเดี๋ยวค่อยดูติดตามผลตอนอุ้มเต็มครับ เดี๋ยวเราตอน ตอนเทอีกทีหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมครับ